สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิม OtakuIsLandAnimation นะครับ ไม่ช็อตปะเนี่ย โอเค ก็คือเล่นกับเพื่อนนะครับ เกมนี้นะ เพื่อนเข้าไม่ได้สักที ทำคลิปสอนเพื่อนซะหน่อย ถือโอกาสสอนทุกคนเลยแล้วกัน นะ ก็เข้าเกมมาก็จะมีกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกโหลดโหลดโหลดไป ก็จะพอโหลดเสร็จเราก็จะเล่นได้เข้าหน้าต่างนี้นั่นเองนะฮะ ให้ดูว่าเวลาเรายังไม่ติดตั้งจะเป็นไง โอ้ย กระตุก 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 โอ้ย
ชอก
อะไรครับ
ไอหูเติง
ฮะ
เออได้ยินละ โอเค
แป๊บนึง ทำคลิปสอนวิธีเข้าเล่นเกมเมื่อกี้อยู่
อ๋อ
แป๊บนึง
เร็ว
เงียบก่อนเงียบก่อน
ไปละไปกินข้าวละแล้วก็ไปขึ้นบนด้วย
เงียบก่อน
ดี เอาดอกไหม
เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็กดติดตั้งไปเลยนะฮะ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ นะฮะ ติดตั้งเสร็จปุ๊บนะ มันก็จะเป็น แบบนี้ แบบนี้ แล้วมันจะขึ้นโหลดนี้ คือหลังจากที่มัน โอ๊ย มันก็จะกระตุกครับ ใช่ครับ คือผมถ่ายมันเลยกระตุก ว่าจะโหลดโคตรนานเลยครับ ซึ่งมันไม่นานนะครับ จริงๆ แต่ผมใช้บันไดแคมถ่ายมันเลยนาน บันไดแคมเนี่ยถ่ายเกม คมชัดดีก็จริง แต่ว่า มันไม่คมชัดเท่าแฟบหรอกครับ แต่ไฟมันพอดีพอดีคำเงี้ย แล้วก็กระตุกด้วยเวลาถ่าย นั่นแหละข้อดีมัน มีคนถามทำไมคลิป OnePiece ผมหายไปไหนนะครับ คลิปการ์ตูนหายไปไหน ผมซ่อนไว้ครับ กันเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ นะครับ ก็จะเจอหน้าต่างนี้ก็เป็นเครดิต setting ปุ้มปุ้มปั้ม อย่าไปยุ่งเลยครับ มีซิงเกิลนี่ มีด่านเลือก มีระดับ มีมุมมอง original ว้าว แล้วก็ TPS Third Person Shooting ที่ผมถนัดสุดนะ ตัวละครก็จะมีมิคาสะ เอเลน ไททัน เอเลน ก็จะเล่นเป็นไททันโกงมากครับ เอเลนนี่โกงมาก แต่ skill นี่นานมากครับ มันจะเป็น skill ให้คลิกขวา back อันนี้ก็จะเป็นจอย private server ผมไม่รู้วิธีใช้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมจะรู้นี่ครับ เวลาเรา โอเค สอนนี่ก่อน create game นะครับ อันแรกนะ เลือกอันที่สอง create game อันนี้จะเป็นด่าน ก็จะมีข้อมูลว่ามันทำอะไรด่านนี้ เลือกเป็นด่านนะ เนี่ยเลือกด่าน เลือกเอา อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ชื่อแมป ชื่อห้อง ตั้งไป พอร์ตนี่อย่าไปยุ่งครับ อันนี้เป็นจำนวนคนนะ เราตั้งไป อันนี้ก็ให้คนอื่นเขาเห็นห้องเราไหม ถ้าอยากให้เขาเข้าห้องเราได้เห็นห้องเราได้ก็กดไปครับ อันนี้เวลาครับ ตั้งไป อันนี้ก็เป็นระดับยากอโบมานะครับ เลือก normal ไว้ กด start พอกด start ปุ๊บ เราก็จะห้องเราก็จะมาอยู่ในรายชื่อพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อห้อง อันนี้ก็จะเป็น map จะเป็นจำนวนคน จะเป็นตัวเลขห้องแล้ว กด double click เข้าไปครับ แต่เซิร์ฟฝรั่งเราเข้าแล้วมักจะหลุด กด start ไปฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ให้พิมพ์ชื่อ ID ที่จะเล่น แล้วก็ให้เลือกตัวละคร เอเลน เลือกไป TPS Third Person Shooting นี่ก็จะเป็นคนที่เขาเข้ามานะ อันนี้คือยังไม่ได้เลือกชื่อ ยังไม่ได้เลือกตัวละคร ตั้งชื่อละ เล่นเอเลนนะ เรามั่ง โอเคครับ ก็รอเขากดเริ่ม เราจะได้เริ่มด้วย เอาละฮะ ไปเลย กด start เลยนะฮะ ถ้ามีคน ready แล้วเราสามารถกด start ได้เลย ถ้ามันมีคน ready เนี่ย โอ้ กระตุก นี่ก็จะเป็นตัวเกมด้านในนะ ตัวแถบล่างที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วมีโหลดอยู่นั่นก็คือ skill นะ ซึ่งเลเลนเนี่ยโหลดนานมาก ไอถังคล้ายๆขวดเหล้าขวดอะไรนี้ก็จะเป็นเหมือนแก๊สครับ ส่วนไอแหลมๆเนี่ยก็เป็นดาบ กด R เปลี่ยนดาบ กด 1 2 1 2 3 ปล่อยผู้สีต่างๆ กด B หรือเปล่า ไม่ใช่ B กด อ๋อ กด N เพื่อเล่นท่านะ เล่นท่า ท่ายาก กด N นะฮะ กด Q กด E ปล่อยเชือกไป กด Space Bar ก็ปล่อยเชือกเหมือนกัน โอ้ ใช้บันไดแคมถ่ายมันกระตุกอะ อย่า กด Shift กระโดด กด Control ก็จะเป็นการหลบหลีก ล่วงแล้ว จะสอนวิธีเล่นนะ ฟันหลังคอไททันนะ มันก็เป็นเงี้ยกระเด็นไกลมาก เราก็เล่นเหมือนในหนังเลย เหมือนในการ์ตูนเลย ซบีฮเซบีเดเฮซาโฮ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  Attack on ยาโอยโฮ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  Attack on อาเบช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะฮะ ก็รอครับ สาธิต skill ให้ดู เวลาเราฟันเยอะๆเนี่ย แล้วมีดเราจะสึกครับ ก็เนี่ย กด R เปลี่ยนดาบ มีดเราจะลดลง เราก็ต้องไปตรงนี้ครับ มันจะมีกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ให้เราไปเก็บของครับ อันนี้ skill เต็มแล้วนะฮะ skill เต็มแล้วเราก็ไปคลิกขวาตัวหน้ายักษ์เลยครับ โอ้โห เท่มากครับ ไททัน โอ้ย กระตุก กระตุก โอ้ย กระตุก อ้าว นี่ฮะ แล้วก็ไปตรงสีขาวๆเพื่อเพิ่มอาวุธดูนะ ก็จะเป็นเงียบ นี่นะ โอเค สอนแค่นี้พอ เจอกันคลิปหน้าครับ